สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาม.5 จำนวนเชิงซ้อนเนี่ย เป็นการแนะนำการเรียนการสอนว่า ก่อนจะ ให้บทนิยามของจำนวนเชิงซ้อนนะบวกลบคูณหาร นะนิยามจำนวนเชิงซ้อนในรูปแบบของคู่อันดับนะ ถ้าเราไป เชื่อมโยงเนื้อหากับความรู้ของนักเรียนม.ต้นก่อนสักนิดหนึ่งนะก็อาจจะทำให้ นักเรียนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมต้องกำหนดบทนิยามผลคูณของจำนวน เชิงซ้อนนะตามที่พิมพ์ไว้ในหนังสือ ทบทวนความรู้ม.ต้นนะ บวกลบคูณหารพหุนามอันแรกนี้ก็เรื่องของ รากสมการควอดราติกนะ x กำลัง2บวก 4x ลบ32เท่ากับ0เนี่ย ความรู้นักเรียนม.ต้นถามว่ารากคืออะไรก็คงแยกตัวประกอบ แล้วก็ตอบว่า x เท่ากับลบ8กับ4ถัดไปเนี่ยจัดรูปแล้วกลายเป็น x ลบ3ยกกำลัง2นะ รากสมการคืออะไร x เท่ากับ3นะภาวะรากซ้ำ2นะอันนี้ก็ใช้คำที่สูงขึ้นนิดหนึ่งนะภาวะรากซ้ำ ถัดไปนะ x กำลัง2บวก 4x บวก5เท่ากับ0นะตอนนี้ความรู้นักเรียนม.ต้นนะ ก็จัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ ย้ายข้างตัวนี้มาเป็นลบ1แล้วเราก็ ตอบว่าไม่มีรากเป็นจำนวนจริงนะอันนี้คือทำงานมากขึ้นนิดหนึ่งฝ่าจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับรากนะ ในการหารากของสมการควอดราติกเนี่ยหรือสมการ กำลังสองเนี่ยพหุนามกำลังสองนั่นนะ a x กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะ a ไม่เป็น0นะ สูตรท่องจำของนักเรียนม.ต้นก็ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a นะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ discriminant นะ b กำลังสองลบ 4ac discriminant มีค่าเป็น0มีรากตัวเดียวภาวะรากซ้ำเป็น2 x ก็คือลบ b ส่วน 2a ถ้า discriminant มีค่าเป็นบวกเนี่ยมีราก2ตัวเป็นจำนวนจริงค่าต่างกันเนี่ย ระดับม.ต้นก็บอกว่าถ้า discriminant ติดลบ ไม่มีรากเป็นจำนวนจริง อันนี้ก็เชื่อมโยงไปที่เนื้อหาม.ต้นนิดนึงเนี่ย เพราะสมการนี้นะเดิมใช้วิธีแยกตัวประกอบนะจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์อะไรพวกนี้ก็มองใหม่เป็นนะ หาค่า discriminant นะ discriminant มีค่าเป็นบวกก็แปลว่ามีราก2ตัวค่าต่างกันนะแล้วก็ใช้หลักคิดคือแยกตัวประกอบนะ ถัดไปเนี่ยตัวนี้จะใช้จัดรูปกำลังสองสมบูรณ์หรือใช้สูตร discriminant ก็ได้นะแต่นี้ก็เอา discriminant มาใช้ก็แล้วกัน b กำลังสองลบ 4ac เป็น0นะมีรากตัวเดียว นะ ถ้า discriminant มีค่าติดลบ ไม่มีรากเป็นจำนวนจริงนะความรู้มอต้นก็ตอบไปนี่ไม่มีรากเป็นจำนวนจริงนะ ตอนนี้เราจะเชื่อมโยงเนื้อหาตัวนี้นะไปเป็นจำนวนเชิงซ้อนตอนม.5 ก็มาดูว่าเนี่ย บางครั้งเนี่ยสิ่งของไม่พอใช้ก็ต้องสร้างขึ้นใหม่นะ สิ่งของไม่พอใช้นะนักคณิตศาสตร์ ก็ต้องสร้างสิ่งของที่ต้องการขึ้นมาใหม่นะ เริ่มต้นนะ จำนวนเต็มบวกนะ ไม่มีตัวเลขที่แทนความหมายของคำว่าขาดทุนนะก็จำนวนเต็มลบนะ ถัดไปก็ เศษส่วนนะจำนวนตรรกยะนะ พอมีทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะสามเหลี่ยมมุมฉาก นะยาวด้านละด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ1นะด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากับรูท2นะก็ไป ค้นพบจำนวนอตรรกยะนะ ถัดไปก็จำนวนจริงนะ จำนวนจริงก็เยอะมากมายมหาศาลแล้วแต่ไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามนี้นะ มันหมอต้นก็บอกว่าไม่มีรากเป็นจำนวนจริงนะ พอไปถึงม.5 จำเป็นต้องเรียนสูงขึ้นเนี่ยนะประยุกต์ใช้งานก็ต้องมีการใช้งานมากขึ้น ก็ต้องสร้างเครื่องมือชิ้นใหม่นะ สิ่งของไม่พอใช้นักคณิตศาสตร์ก็ต้องสร้างสิ่งของขึ้นมาใหม่นะ x กำลังสองเท่ากับลบ1นะ สร้างตัวเลขขึ้นมา1ตัวคือตัว i นะ i ก็เป็น square root ลบ1นะพอยกกำลังสองเนี่ยก็สัญลักษณ์ square root ก็มองง่ายๆก็ยกกำลังสองเครื่องหมาย root ก็หายไป i กำลังสองก็คือลบ1เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ย x กำลังสองลบ1ไม่มีราก นะ พอตั้งตัวเลขขึ้นมาใหม่ i คือ square root ลบ1นะก็บอกว่าสมการนี้มีราก2ตัวคือ i กับลบ i นะ นี่เป็นการเรียนตอนแรกๆนะก็เรียกชื่อเล่นบ้างเรียกชื่อจริงบ้าง จำนวนที่เกิดใหม่ตัว i เนี่ยนะขอเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆนะ imaginary นะ เรียกชื่อเล่นไปก่อนนะจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆ นะ ก็กลายเป็นว่าสมการ x กำลังสองเท่ากับลบ1เดิมไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะก็สร้างตัวเลขขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่ง i กับลบ i นะมีราก2ตัวละ จำนวนจริงแท้ๆจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆแล้วจำนวนจริงจำนวนเชิงซ้อนผสมกันเนี่ย บวกลบคูณหารใช้หลักคิดอะไรเนี่ย ความรู้นักเรียนม.ต้นก็มองเป็นพหุนามก็แล้วกันเนี่ย x กำลังสองเท่ากับ4มีรากเป็นจำนวนจริงก็คือลบ2กับ2เนี่ย x กำลังสองเท่ากับลบ16เดิมไม่มีรากอ่ะเนี่ย แต่ตอนนี้มีรากเป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆอยู่2ตัวคือลบ 4i กับบวก 4i x บวก1กำลังสองเท่ากับลบ16เดิมเนี่ยไม่มีรากเป็น จำนวนจริงอ่ะเนี่ยแต่พอเราสร้างเลขตัวใหม่ขึ้นมาตัว i เนี่ยก็กลายเป็นว่า x บวก1อาจจะเป็นลบ 4i หรือบวก 4i ก็ได้ ก็กลายเป็นว่ามี x เป็นรากของสมการนี้ละคือลบ1ลบ 4i ลบ1บวก 4i เนี่ย อันนี้ก็เป็นจำนวนผสม สมการนี้เนี่ย x ลบ2เป็นไปได้2ค่าคือลบ 3i กับ 3i นะเพราะรากของมันก็เป็นจำนวนผสม2บวก 3i 2ลบ 3i เนี่ย เพราะเราก็สร้างจำนวน i ขึ้นมานะจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆบวกลบ 4i นะจำนวนผสม นะ ใช้ความรู้ พหุนามยกกำลังธรรมดานะ จำนวนจริงแท้ๆนะจำนวนผสมจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆนะ ใช้แผนภาพของเวนจำแนกกลุ่มให้เห็นว่าบริเวณนี้นะส่วนของจำนวนจริงแท้ๆ จำนวนเต็มจำนวนอตรรกยะ นะจำนวนตรรกยะนะ จำนวนเชิงซ้อนแท้ๆ 4i 3i ลบ 2i square root 2คูณ i 3ส่วน 4i จำนวนผสมเนี่ย2บวก 3i ลบ4บวก 5i อันนี้ก็ถือว่าเป็นจำนวนผสมเนี่ย ทั้ง3บริเวณรวมกันเนี่ยนะ เป็นระบบจำนวนที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเรียกว่า จำนวนเชิงซ้อน นะ ทุกอย่างเลยนะบริเวณจำนวนจริงแท้ๆทั้งหมด จำนวนเชิงซ้อนแท้ๆทั้งหมด จำนวนผสมนะ ก็เรียกรวมกันว่าทั้ง3บริเวณรวมกันเรียกว่า จำนวนเชิงซ้อนเนี่ย เพราะจำนวนเชิงซ้อนก็แทนสัญลักษณ์ด้วย a บวก bi นะ b เป็น0ได้ส่วนที่เป็นจำนวนจริงแท้ๆเนี่ย a เป็น0ได้ส่วนที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆเนี่ย a ไม่เป็น0 b ไม่เป็น0ได้จำนวนผสม อันนี้ก็นะเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนนะอาจจะไม่ตรงกับหน้าที่2ของหนังสือม.5 นะ หนังสือเรียนม.5 หน้าแรกก็เกริ่นนำเข้าสู่บทเรียน นะ จำนวนเชิงซ้อนมีการเรียนในขั้นสูงมีสูตรออยเลอร์ นะพอหน้าถัดไปก็บทนิยามเลย จำนวนเชิงซ้อนคือคู่อันดับนะ แต่ในที่นี้นะในคลิปนี้ก็ แนะนำการเข้าสู่เนื้อหาอีกลักษณะหนึ่งนะ การบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะทำแบบเดียวกับการบวกลบพหุนามของนักเรียนม.ต้น นะ3บวก 4x บวกกับ7บวก 12x นี่มองเป็นพหุนามดีกรี1บวกกันอันนี้คือความรู้นักเรียนม.ต้น ค่าคงตัวบวกกันนะสัมประสิทธิ์ของ x มาบวกกันนะ จำนวนเชิงซ้อนผสมก็เหมือนกันนะ ส่วนที่เป็นจำนวนจริงแท้ๆบวกกัน ส่วนที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆบวกกันนะใช้หลักคิดแบบพหุนาม พหุนามลบกันเนี่ย ค่าคงตัวลบกันเนี่ยสัมประสิทธิ์ของ x ลบกัน จำนวนผสมนี่ก็เหมือนกันเนี่ย จำนวนเชิงซ้อนลบกันเนี่ยส่วนที่เป็นจำนวนจริงแท้ๆลบกัน ส่วนที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆลบกัน ใช้หลักคิดแบบเดียวกับพหุนามตอนม.ต้น นะ เพียงแต่เปลี่ยนตัว x เป็นตัว i แค่นั้นเอง ต่อไปการคูณจำนวนเชิงซ้อน นะการคูณจำนวนเชิงซ้อนทำแบบเดียวกันกับการคูณพหุนามของนักเรียนม.ต้นนะ3บวก 4x คูณกับ2บวก 5x นะ ถ้าคิดเลขแบบช้าๆนะก็3คูณพจน์นี้ก่อนนะ 4x คูณพจน์นี้กระจายสูตร นะ ค่าคงตัวสัมประสิทธิ์ของ x สัมประสิทธิ์ x กำลังสองอันนี้คือการคูณพหุนามนะ การคูณจำนวนเชิงซ้อนแบบผสมนะตอนนี้ก็3บวก 4i 2บวก 5i คูณกันกระจายสูตรแบบเดียวกันเลย เพียงแต่เปลี่ยน i กำลังสองเป็นลบ1เนี่ย วันในที่นี้ก็ออกมาเป็นลบ14บวก 23i เพราะการคูณพหุนามนะ นักเรียนม.ต้นคิดเลขเร็วขึ้นก็เป็นนะ8นะบวก26นะแล้วก็ 15x หลักคิดก็จะเหมือนเดิมนะจะคูณแบบเร็วขึ้นก็ได้นะคิดในใจเอาสัมประสิทธิ์ของ x มารวมกันเลยนะ ได้เป็นลบ7บวก 26i เพราะว่า i กำลังสองคือลบ1เนี่ย ยกกำลัง4นะ ใช้วิธีคิดแบบกระจายพหุนามนะ a บวก b กำลัง4ก็ a กำลัง4เนี่ย 4คูณนะ a กำลัง 3b เนี่ยอันนี้คือกระจายสูตรโดยใช้ a บวก b กำลัง4นะ กระจายเสร็จแล้วอันนี้ก็ใช้หลักคิดของการกระจายพหุนาม ยกกำลัง4นะ1บวก 2i ยกกำลัง4ใช้สูตรกระจายแบบเดียวกันเลยเนี่ยเพียงแต่ว่าเปลี่ยน i กำลัง2เป็นลบ1เนี่ย i กำลัง3ก็คือลบ1คูณ i เนี่ย i กำลัง4ก็คือลบ1คูณลบ1เนี่ย พันยกกำลัง4ตัวนี้เนี่ยใช้เหตุผลการคูณแบบพหุนามกระจายสูตรเนี่ยมองอย่างเดียวคือกระจายสูตรก็สามารถหานะ จำนวนเชิงซ้อนผสมยกกำลัง4ได้นะ การหารของจำนวนเชิงซ้อนนะ ทำยังไง ทำแบบเดียวกับคำว่าเนี่ยจงทำให้เป็นผลสำเร็จเนี่ยเป็นคำคุ้นเคยของนักเรียนเลยนะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มไม่ติดรูทนะทำนองนี้ ก็ใช้แนวคิดแบบนี้นะ4ส่วนรูท5นะจะเอาบวกลบ นะรูท5นะ รูท5คูณบนล่างหรือลบรูท5คูณบนล่างก็ได้เนี่ย แต่สำหรับเลขตัวนี้เขานิยมเอารูท5เฉยๆนะคูณบนล่าง ตัวล่างก็เป็นจำนวนเต็มละนะ8ส่วน3ลบรูท5จงทำให้เป็นผลสำเร็จนะกติกามอต้นก็เอา3บวกรูท5คูณบนล่างเนี่ย ผลต่างกำลังสองและ9ลบ5เนี่ย มันจัดรูปแล้วก็กลายเป็น6บวก2รูท5ใช้หลักคิดแบบเดียวกันนะ4ส่วน 5i ก็หมายถึง4หารด้วย 5i นะจำนวนจริงแท้ๆหารด้วยจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆทำยังไง ใช้หลักคิดของจงทำให้เป็นผลสำเร็จนะ 5i คูณบนล่างก็ได้นะลบ 5i คูณบนล่างก็ได้นะ ข้างล่างตัวนี้ก็กลายเป็นลบ25คูณกับลบ1กลายเป็นบวก25นะข้างล่างก็เป็นเลข5ไป ข้างบนลบ 4i ส่วน5เนี่ย3หารด้วยจำนวนเชิงซ้อนนะแบบผสม3ลบ 4i นะ ใช้หลักคิดแบบเดียวกับจงทำให้ผลสำเร็จก็คือ3บวก 4i คูณบนและล่าง อันนี้กลายเป็นผลต่างกำลังสองแล้วเนี่ย16คูณกับลบ1กลายเป็นบวก16เห็นไหม เพราะฉะนั้นจำนวนเชิงซ้อนนะหารกันใช้หลักคิดแบบ มอต้นนะทำส่วนให้เป็นจำนวนเต็มนะหาตัวประกอบมาคูณ ก็แปลว่าขณะนี้เนี่ยนะจำนวนเชิงซ้อนนะ ในรูปแบบของ a บวก bi สามารถ นะให้ความหมายของบวกลบคูณหารได้ละเนี่ย เซตของจำนวนจริงแทนด้วยเส้นตรงอันนี้กติกานี้นะคุ้นเคยมาตั้งแต่ตอนม.4 เซตของจำนวนเชิงซ้อนแทนด้วยอะไร เนี่ย จากแผนภาพของเวนตัวนี้เนี่ยส่วนที่เป็นจำนวนจริงแท้ๆ ใช้เส้นตรงเหมือนเดิม นะ ส่วนที่เป็นเชิงซ้อน แท้ๆใช้แกน y นะแล้วเราเรียกว่าเส้นนี้คือเส้นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆแกนเชิงซ้อนนะ หรือทั้งเส้นเนี้ยนะ 4i 3i ลบ 7i อยู่บนเส้นนี้ นะ จำนวนจริงแท้ๆอยู่บนเส้นนี้นะเส้นเดิมเลยแหละนะ จำนวนผสมตัวนี้ก็อยู่ใน quadrant ต่างๆ quadrant 1 2 3 4นะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์จำนวนเชิงซ้อนเนี่ย จะเริ่มต้นด้วย a บวก bi หรือเริ่มต้นด้วย คู่อันดับ ab ก็ได้นะ ในหนังสือเรียนม.5 เนี่ยหน้าที่ 2 หนังสือขึ้นต้นด้วยคู่อันดับ ab เนี่ยแต่ในคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของ a บวก bi เนี่ย เสร็จแล้วก็ใช้ความรู้พหุนามของนักเรียนม.ต้นนะมันแนะนำว่าบวกลบคูณหารนั่นน่ะใช้หลักคิดแบบเดียวกับพหุนามเนี่ย สัญลักษณ์ a บวก bi หรือคู่อันดับ ab ใช้ได้ทั้งคู่เนี่ย แล้วก็ต้องใช้ทั้งคู่ด้วยนะ z เนี่ยมองเป็นคู่อันดับ 3 4เนี่ยหรือ3บวก 4i เนี่ย ตำแหน่งของจุดบนระนาบนี่คือเส้นจำนวนจริง นี่คือเส้นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆนะ W นะมองเป็นคู่อันดับลบ2 2จำนวนเชิงซ้อนก็ลบ2บวก 2i นะ เป็นจุดที่นี่นะ จำนวนเชิงซ้อน u 4ลบ4 4ลบ 4i นะ การที่เรามองเป็นคู่อันดับทำให้เห็นตำแหน่งของจุดบนระนาบ แกน จำนวนจริงแกนเชิงซ้อนได้ทันทีนะ การบวกการคูณนะ ในรูปแบบคู่อันดับ หรือในรูปแบบ a บวก bi เนี่ย มีความหมายเหมือนกันเนี่ย z บวก w เนี่ย จำนวนเชิงซ้อนนะ ab บวกจำนวนเชิงซ้อน cd เนี่ยหรือจะเขียนเป็น a บวก bi บวกด้วย c บวก di นะส่วนจำนวนจริงแท้ๆบวกกันส่วนจำนวนเชิงซ้อนก็เอาสัมประสิทธิ์ของ i มาบวกกัน เขียนแบบนี้หรือเขียนเป็นคู่อันดับก็ได้เนี่ย มีความหมายเหมือนกัน ถัดไปจำนวนเชิงซ้อนคูณกันนะ คู่อันดับ AB คูณกับคู่อันดับ CD กระจายสูตรเห็นไหมมองเป็น a บวก bi c บวก di ใช้ความรู้เรื่องพหุนามกระจายสูตรไปแล้ว นะกระจายสูตรไปแล้ว i กำลังสองมีค่าเป็นลบ1รวมเทอมกลับมาใหม่นะส่วนที่เป็นจำนวนจริง ac ลบ bd นะ ส่วนที่เป็นจำนวนเชิงซ้อน ad บวก bc นะก็ออกมาเป็น คู่อันดับ ab คูณกับคู่อันดับ cd มีค่าเป็น คู่อันดับ ac ลบ bd นะคู่กับ ad บวก bc นะ เพราะในคลิปนี้นะแนะนำบวกลบคูณหารในรูปแบบของพหุนาม เสร็จแล้วค่อยเชื่อมโยงมาว่าถ้าเป็นคู่อันดับคูณกันให้นิยามเป็นตัวนี้นะ เพียงแต่ว่าหน้าที่2ในหนังสือนะหน้าที่2ในหนังสือเรียนของนักเรียนม.5 นั้นนะ กำหนดจำนวนเชิงซ้อนแล้ว กำหนดบทนิยามการคูณเลยนะเพราะในคลิปนี้ก็ นำเสนอแนวคิดว่าทำไมหนังสือจึงกำหนดนิยามการคูณในรูปแบบนี้ เบื้องหลังก็คือการคูณแบบพหุนาม อันนี้ก็เป็นบทนิยามในหนังสือเรียนนะ หน้าแรกแนะนำกล่าวนำแล้วก็ หยิบสูตรออยเลอร์ให้มาดูอันหนึ่งนะหน้าถัดไปก็ บทนิยามจำนวนเชิงซ้อนคือคู่อันดับ AB นะเท่ากันตรวจสอบยังไง บวกกันตัวหน้าบวกกันตัวหลังบวกกัน พอการคูณเนี่ย กำหนดเลยเนี่ยไม่ได้ชี้ให้เห็นที่มาเนี่ยเบื้องหลังก็คือกระจายแบบพหุนามนะ เพราะในตำราเรียนนั้นพอกำหนดบทนิยามเป็นคู่อันดับนะ ภายหลังจึงเชื่อมโยงไปหาตัว i i คือ 0 1เนี่ย ไปสักพักหนึ่งก็นิยมเขียนเป็นตัว i เฉยๆละนะ เพราะจำนวนเชิงซ้อนนะจะเขียนเป็นคู่อันดับก็ได้ เขียนเป็น a บวก bi ก็ได้ ในคลิปนี้ก็เพียงแต่แนะนำที่มาว่าทำไมจึงกำหนดนิยามการคูณแบบนี้ ทำไมต้องเรียนทั้งสองรูปแบบเนี่ยเรียนรูปแบบเดียว พอไหมเนี่ย ในตำราเรียนนะจำนวนเชิงซ้อน 0 1 แทนด้วยสัญลักษณ์ i เนี่ย แต่ในคลิปนี้แนะนำตั้งแต่แรกว่า i คือรากของสมการ x กำลังสองเท่ากับลบ1เนี่ยก็ เลือกการนำเสนอข้อมูลกันนะ งั้นจำนวน AB สามารถเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปแบบคู่อันดับ AB สามารถเขียนได้เป็น a บวก bi เห็นไหมใครเกิดก่อนเกิดหลังได้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วก็นิยมใช้กันทั้งคู่เนี่ย ประโยชน์ของรูปแบบ z เท่ากับคู่อันดับ AB กับเรขาคณิตเนี่ย ชัดเจนเลยนะเห็นตำแหน่งของจุดบนระนาบ นะ ตำแหน่งของ A ตำแหน่งของ B นะ เห็นมากขึ้นอีกจุดนี้ห่างจากจุดกำเนิดเนี่ย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ย เพราะฉะนั้นพอเรามองเป็นสมการว่าเนี่ย ขนาดของ z เท่ากับ2ก็หมายถึงจุดต่างๆที่ห่างจากจุดกำเนิด2หน่วย ความหมายคือจุดบนวงกลมเนี่ยรัศมี2จุดศูนย์กลาง0 0อันนี้เป็นการเชื่อมโยงกับเรขาคณิตนะพอเห็นสมการนะขนาดของ z เป็น2ก็แปลว่า จุดต่างๆบนระนาบเชิงซ้อนนะแกน x เป็นแกนจำนวนจริงแท้ๆแกน y เป็น จำนวนเชิงซ้อนแท้ๆทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าระนาบเชิงซ้อนนะ จุดต่างๆบนวงกลมรัศมี2จุดศูนย์กลาง0 0นะก็สอดคล้องเงื่อนไข ขนาดของ z มีค่าเป็น2อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับเรขาคณิตนะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างอันนึงเท่านั้นนะที่เห็นการเชื่อมโยงเนี่ยว่า มองเป็นพิกัดของจุดเนี่ยเชื่อมโยงกับเนื้อหาเรขาคณิตได้เร็วขึ้นนะ ประโยชน์ของรูปแบบ z เท่ากับ a บวก bi กับตรีโกณมิตินะ จำนวนเชิงซ้อนเรขาคณิตตรีโกณมิติมีความเกี่ยวข้องกันมากนะ O เป็นจุดกำเนิดนะจำนวนเชิงซ้อน0นะ A มองแบบนี้เป็นตำแหน่งของจุดก็ได้นะ มองเป็นจำนวนเชิงซ้อนในรูปแบบคู่อันดับก็ได้นะ AB Z เท่ากับ A บวก bi นะเอา square root a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณบนล่างนะ จัดรูปและนะแทนค่าตัวนี้ด้วยตัว r รัศมีหรือระยะห่างจาก A มายังจุดกำเนิดนะ cos ชิดฉากนะเรามองตำแหน่งนี้นะสามเหลี่ยมจุดกำเนิด A ลากมาตั้งฉากตำแหน่งนี้ A ส่วน R นะ cos ชิดฉาก ไซน์ข้ามฉากความสูงคือ B ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือตัว R แทนข้ามชิดนะ มันจัดรูปแล้วก็ได้ว่า z เท่ากับนะ r คูณกับ a ส่วน r บวกด้วย b ส่วน ri นะหรือ r cos เซตาบวก i sin เซตานะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของจำนวนเชิงซ้อน z นะตำแหน่งจุด นะ z ห่างจาก และจุดกำเนิดเป็นระยะทาง r นะ OA ทำมุม กับแกน x เป็นเซตา นะอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ เขียนในเทอมของ a บวก bi นะรูปแบบเชิงขั้วนะ จาก z เท่ากับ a บวก bi นะจัดรูปพีชคณิตแล้วเป็นรูปแบบเชิงขั้วนะ ก็นิยมกันใช้ทั้งสองแบบนะมองเป็นคู่อันดับ AB ก็ได้มองเป็นรูปแบบเชิงขั้วก็ได้นะขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้งาน ในที่นี้ก็ให้เห็นความเชื่อมโยงกันระหว่างเลขาคณิตจำนวนเชิงซ้อนกับตรีโกณมิติ จำนวนเชิงซ้อนนะในรูปแบบคู่อันดับ square root 2 square root 2 ในรูปแบบของ a บวก bi นะจัดรูปแล้วนะถ้าจัดรูปแล้วเป็นรูปแบบเชิงขั้วนั่นนะ จะเห็นตำแหน่งของ จุดอีกแบบหนึ่งนะ A เนี่ยเห็นตำแหน่งของจุดในรูปแบบพิกัดฉากนะห่างแกน x เท่าไหร่ห่างแกน y เท่าไหร่ แต่รูปแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่า เห็นระยะห่างนะเลข2นี่คือระยะห่างจาก A จากจุดกำเนิดนะเห็นมุมตัวนี้ก็หมายถึงว่าแขนของมุม OA ทำกับแกน x มีค่า 45 องศา นะ ประโยชน์ใช้งานนะ ใช้ทั้งคู่นะแล้วก็มีประโยชน์ นะทั้งสองรูปแบบ จำนวนเชิงซ้อนในรูปแบบ exponential นะอันนี้เรียนสูงขึ้นนะ ข้อความนี้ก็มาจากหน้าแรกของจำนวนเชิงซ้อนแหละนะ สูตรออยเลอร์นะเพียงแต่ว่านักเรียนม.5 นะยังไม่ได้เรียนเรื่องอนุกรมยังไม่ได้เรียนเรื่องอนุพันธ์นะเอาสูตรมาแนะนำเข้าสู่บทเรียนเฉยๆใครสนใจก็ไปดูคลิปสูตรออยเลอร์ได้นะ คลิปหมายเลข174นะแนะนำรูปแบบจำนวนเชิงซ้อนรูปแบบที่3เนี่ย z นะเขียนในเทอมของคู่อันดับ AB เขียนในรูปแบบ a บวก bi เขียนในรูปแบบเชิงขั้วนะ cos เซตา บวก i sin เซตานะ ใช้สูตรออยเลอร์คือ e กำลัง i เซตานะ ทุกรูปแบบมีประโยชน์ใช้งานทั้งนั้นนะ ประโยชน์ของสูตรออยเลอร์นะ รากที่ n ของเลข1นะ ใช้ความรู้เลขาคณิตนะจำนวนเชิงซ้อน เลขาคณิตตรีโกณนะประยุกต์ใช้ด้วยกันเนี่ยจะพบว่ารากที่ n ของ 1 กระจายนะรอบวงกลมรัศมี1นะระบุมุมได้ชัดเจนเลยนะอันนี้ก็ไปดูประยุกต์ใช้งาน ในคลิปนะ สรุปแล้วนะ คลิปนี้นะเขียนขึ้นมาเพื่อนะแนะนำการเรียนการสอนว่า อ้างอิงความรู้นักเรียนม.ต้นนะบวกลบคูณหารพหุนาม เชื่อมโยงมาที่จำนวนเชิงซ้อนนะ จำนวนเชิงซ้อนนะเนื้อหาเลขาคณิตนะเนื้อหาตรีโกณมีความเกี่ยวข้องกันมากนะ รูปแบบจำนวนเชิงซ้อนนะ ใช้ทุกรูปแบบนะ a บวก bi คู่อันดับ AB นะเรียกรูปแบบคาร์ทีเซียนนะ เห็นตำแหน่งพิกัดฉากนะอ้างอิงด้วยตำแหน่งพิกัดฉาก รูปแบบเชิงขั้วนะ R ระยะห่างของ Z กับจุดกำเนิดนะแขนของมุมทำมุมเท่าไหร่นะ เรียงสูงขึ้นรูปแบบ exponential นะ สูตรนี้ก็เรียกว่า Euler formula นะ ทุกรูปแบบมีประโยชน์ใช้งานหมดเลยนะ ในคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลนะในเรื่องของการเรียนการสอนจำนวนเชิงซ้อนอีกรูปแบบหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหาพอเท่านี้สวัสดีครับ